ปลูกผัก เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อัปเดตราคาผักวันนี้วันที่ 31 พฤษภาคม 2566 กวางตุ้งใบ เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวัน เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกจีน เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกเจดี เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล เมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม แขนงกะหล่ำปลี เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวแต่งผล เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวไม่แต่งผล เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ผักกาดหางหงส์ เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว เมื่อวาน 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 55 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 2 บาท ผักบุ้งน้ำมัด 25 กรัม เมื่อวาน 70 บาทต่อมัด วันนี้ 70 บาทต่อมัด ผักบุ้งไทยมัด 10 กรัม เมื่อวาน 50 บาทต่อมัด วันนี้ 50 บาทต่อมัด ผักขึ้นฉ่าย เมื่อวาน 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม เมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว เมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย เมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท รากผักชี เมื่อวาน 250 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 250 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ เมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่ายเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพาเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลักเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายขาวเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอมเมื่อวาน 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูดเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลูเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัวเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อนเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอยเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ขิงหัวเมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนเมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนเมื่อวาน 380 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 380 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงเมื่อวาน 240 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 240 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวเมื่อวาน 65 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 65 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงเมื่อวาน 85 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 85 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวเมื่อวาน 65 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 65 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงเมื่อวาน 85 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 85 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียวเมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท พริกชี้ฟ้าแดงเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสวนเขียวเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสวนแดงเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาวเมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียวเมื่อวาน 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองเมื่อวาน 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงเมื่อวาน 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลืองเมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนเมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอกเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูเมื่อวาน 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาเมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าเมื่อวาน 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม บวบงูเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมเมื่อวาน 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียวเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ชะอมเมื่อวาน 25 บาทต่อกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกรัม ดอกแคเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะรุมปอกเปลือกเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือกเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อนเมื่อวาน 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่เมื่อวาน 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้วเมื่อวาน 170 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 170 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วเมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท มะเขือม่วงเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียวเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวเมื่อวาน 36 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 36 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสดิ้งเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อเขียวเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงปนเขียวเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาเมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อเมื่อวาน 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะเมื่อวาน 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบเมื่อวาน 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอแขกดำเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน เมื่อวาน 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อน เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์เล็ก เมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์กลาง เมื่อวาน 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อน เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัด 10 กรัม เมื่อวาน 100 บาทต่อมัด วันนี้ 100 บาทต่อมัด ผักปลัง เมื่อวาน 30 บาทต่อกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกรัม ผักสลิด เมื่อวาน 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้าน เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่า เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม หัวปลี เมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ใบบัวบก เมื่อวาน 35 บาทต่อกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกรัม สายบัวลอก เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด A เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด B เมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด C เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์เล็ก เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์กลาง เมื่อวาน 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม แครอท เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก เมื่อวาน 600 บาทต่อ 600 ลูก วันนี้ 600 บาทต่อ 600 ลูก มะนาวเบอร์กลาง เมื่อวาน 1,400 บาทต่อ 500 ลูก วันนี้ 1,100 บาทต่อ 500 ลูก ราคาปรับลดลง 300 บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 2,400 บาทต่อ 400 ลูก วันนี้ 2,100 บาทต่อ 400 ลูก ราคาปรับลดลง 300 บาท เห็ดกระด้าง เมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าเมื่อวาน 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 60 บาท เห็ดนางฟ้าภูฐาน เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท เห็ดนางรม เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลาง เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด เมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขาวแห้ง เมื่อวาน 320 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 320 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก เมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลาง เมื่อวาน 260 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 260 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 300 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้ 300 บาทต่อ 5 กิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ